กราบสวัสดีมิตรรักแฟนเพลงทุกท่าน วันนี้พี่เป้ามาพร้อมกับไมค์ตัวโปรดของพี่เป้า หวังว่าพี่น้องคงจะจำขวัญใจคนเก่าพี่เป้าคนเดิมได้ดี นักเพลงคนจนครับ ความรู้มีเพียงแค่ชั้น ป.4 ผมสัญจรจากดอนเจดีย์ สุพรรณบุรี ดินแดนบ้านป่า นักร้องคนซื่อ ที่ชื่อสายัณห์ สัญญา เป็นเด็กบ้านนอกคอกนา เสี่ยงโชคชะตา มากับเสียงเพลง โอ้ ไม่จะไปหาที่ไหนพี่น้องเอ้ย โอ้ เอ็ดอกเอ็ดใจพี่น้องเอ้ย ใครอยากให้ลูกหลานพี่น้องเสียงดีฮ้องเพลงม่วน กดลงตะกร้าเลยพี่น้องเด้อ สั่งซื้อได้เลย บ่ถึง 100 บาทพี่น้องเอ้ย เอาไปหื้อลูกหลานพี่น้องฝึกฮ้องเด้อ แล้วเสียงจะดีอย่างปี้น้อยบ่าวเคินนี่พี่น้องเอ้ย กราบสวัสดีมิตรรักแฟนเพลงทุกท่าน วันนี้พี่เป้ามาพร้อมกับไมค์ตัวโปรดของพี่เป้า หวังว่าพี่น้องคงจะจำขวัญใจคนเก่าพี่เป้าคนเดิมได้ดี นักเพลงคนจนครับ ความรู้มีเพียงแค่ชั้น ป.4 ผมสัญจรจากดอนเจดีย์ สุพรรณบุรี ดินแดนบ้านป่า นักร้องคนซื่อ ที่ชื่อสายัณห์ สัญญา เป็นเด็กบ้านนอกคอกนา เสี่ยงโชคชะตา มากับเสียงเพลง โอ้ ไม่จะไปหาที่ไหนพี่น้องเอ้ย โอ้ เอ็ดอกเอ็ดใจพี่น้องเอ้ย ใครอยากให้ลูกหลานพี่น้องเสียงดีฮ้องเพลงม่วน กดลงตะกร้าเลยพี่น้องเด้อ สั่งซื้อได้เลย บ่ถึง 100 บาทพี่น้องเอ้ย เอาไปหื้อลูกหลานพี่น้องฝึกฮ้องเด้อ แล้วเสียงจะดีอย่างปี้น้อยบ่าวเคินนี่พี่น้องเอ้ย